เข้าไปรื้ออะไรมานะ
เช็คยางดูดิคือบางตัวนะครับ
โอ้โหเป็นกองเลยเอา
อันนี้คือใช้ไม่ได้แต่เมื่อกี้นั่งคัดแล้วที่ใช้ได้ แน่ แม่งคือยางอะไรไหมเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้นิ่มๆอย่างเงี้ยเด้งๆเนี่ยคือยางอะไรวะเพื่อน ยางจักรยานเหรอ นะครับ
ดีสโตน
สิบ เนี่ยสิบหกคูณหนึ่งจุดเจ็ดห้าอะไรแบบยางจักรยานแน่เลยเนี่ย ที อาร์ สี่ เอ อะไรเนี่ยเนี่ย คือเฮ้ยร้านนี้แม่งขายกระทั่งยางจักรยานนี่คาเมลเนี่ยสิบสองคูณหนึ่งเนี่ยยางในจักรยานอันนี้ใช้ได้พวกคาเมลพวกอะไรที่เป็นยี่ห้อดีสโตนพวกเนี้ยที่เป็นยี่ห้อแบบ มีแบรนด์ระดับที่มันเขามีคุณภาพนะครับเนี่ยใช้ได้นะครับอันเนี้ยคือที่ใช้ได้ก็จะเป็นยางจักรยานพวกเนี้ย แต่เราไม่ได้จำหน่ายนะใครสนใจนะครับยางจักรยานผมไม่รู้ว่าเล่นเส้นเท่าไหร่นะครับใครสนใจผมเปิดไปเลยเส้นละสามสิบบาทได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็น่าจะแพงกว่าผมว่าแพงกว่านะใครเล่น
เหรอ เอ้าก็เดาเดา
เนี่ยมีแค่เนี้ยเอาเส้นละสามพวกมี ไอ อาร์ ซี อะไรรู้ป่ะ อันนี้ขอบสิบเจ็ดนะครับของจุดเจ็ดห้าเออถ้า
อือหือ
ไออาร์ ซี เนี่ยใช้ได้เลยนิ่มๆคือผิดจับมันรู้เลยใครสนใจนะครับ ยางจักรยานอย่างงี้เส้นละสามสิบบาทไม่เกี่ยวกับ ไอ อาร์ ซี นะเดี๋ยวว่าหา ไอ อาร์ ซี อีกนะครับนี่ ไปเผื่อใครไปใช้ได้นะครับ หรือว่าเหมาทักมา